Bang Channel. 1, 2, 3, 4, what? Five Live.
ขอเสียงหน่อยเร็วใครอยากฟังเพลงนี้บ้าง
บัตร300ว่าไง
อ่า
ฉัน ไม่ควรคิดถึงเธอ แต่ความคิดถึงก็มีมากจนไม่กล้าห้ามใจ
ไม่ต่างกันกับใจฉันภายในท่าทีที่ร้าย
ใจของฉันยิ้มให้เธอ ไม่คิด ว่าคนนอกสายตาจะเข้ามาทำให้ใจวุ่นวายได้ขนาดนี้
อยากไล่เธอจากความคิดยังทำไม่สำเร็จสักที
หรือว่าฉันต้องยอมในเมื่อหัวใจเรารักกัน คงต้องรักกัน จริงๆแล้วเรามีกันเสมอในเมื่อเราต่างก็รักกันเธอรักฉันฉันรักเธอ ก็เอาสองใจรวมกัน ไม่มีฉันไม่มีเธอ มีแค่ เรา บางครั้ง หัวใจฉันถามเธอ เวลาไม่เจอไม่รู้ว่าเธอคิดถึงฉันไหม
ปากพูดไปว่าอยากหนี แต่ใจฉันคอยกอดเธอไว้
หรือฉันแพ้ใจเธอ ในเมื่อหัวใจเรารักกัน คงต้องรักกัน จริงๆแล้วเรามีกันเสมอในเมื่อเราต่างก็รักกัน เธอรักฉันฉันรักเธอ ก็เอาสองใจรวมกัน ไม่มีฉันไม่มีเธอ มีแค่เรา ในเมื่อหัวใจเรารักกัน คงต้องรักกัน จริงๆแล้วเรามีกันเสมอ เมื่อเราต่างก็รักกัน เธอรักฉันฉันรักเธอ ก็เอาสองใจรวมกัน ไม่มีฉันไม่มีเธอ มีแค่ เรา แค่เอาหัวใจรวมกัน แปลคำว่ารักให้เป็น คำว่า เรา
สวัสดีครับโอ้โหคู่ดูโอคู่นี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่เต็งหนึ่งพี่กิ่งครับ สวัสดีครับ
เสียงหวานมากๆโอ้โหเพลงกินใจ
นะกินใจเลยเหรอ
กินมากดูแล้วซึ้งโอ้ยจับมืออะไร
ป่าดูว่าใจยังอยู่ไหม
อันนี้นม
อ๋อโอเค
ไม่ต้องบอกต้องขอ ยินดีต้อนรับพี่กิ่งแล้วก็พี่เต็งหนึ่งเข้าสู่รายการ
หนึ่งหนึ่ง
Five Live Fresh อย่างเป็นทางการครับ
อ่า
ค่ะ สวัสดีนะคะ
บอกก่อนเลยว่าพี่เต็งหนึ่งครับ
ครับ
ไม่เจอกันตั้งแต่สมัย BOY พี่ยังหล่อเหมือนเดิมไหมครับพี่
โอ้จริงเหรอเราเคยเจอกัน
ไม่ผมติดตาม
อ่ะ
<laughs>
อยู่
ตายแล้วพี่เต็งหนึ่ง
โอ้ดีครับดี
โอเค
เออ
แล้วเป็นไงมาไงเราสองคนถึงได้มารวมตัวกันนะครับ
ชอบคำถามนี้มากๆนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าขับรถมา
ใช่แล้วก็จอดไว้ที่ชั้น4
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่ามาทำงานร่วมกันยังไง
หมายว่ามาร้องเพลงร่วมกันได้ยังไงเพลงนี้
อ๋อ <laughs> ก็คือผมเนี่ยนะครับก็คือกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งนะก็ไปเล่นละครสักพักใหญ่ๆแล้วก็กลับมา
อ่ะ
อืม
ร้องเพลงนะครับแล้วก็มาอยู่ที่ค่าย
ครับ
Music Cream นะครับของที่แกรมมี่นะครับแล้วก็มาเจอกับกิ่ง
ฮะ
ใช่ก็คือมาอยู่ค่ายเดียวกันนะคะแล้วก็
อืม
ก็อยากได้ให้ร้องเพลงด้วยกัน
ทีนี้เนี่ย ใช่คือต้องบอกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่พิเศษมากนะคะเพราะว่าเหมือนเต็งหนึ่งได้กลับมาร้องเพลงและกิ่งเองเนี่ยก็ห่างหายไปจากออกซิงเกิลมาประมาณ2ปี
2 ปี
ซึ่งตลอดระยะเวลาเนี้ยก็กำลังทำเพลง
อ๋อ
ของตัวเองอยู่
ซิงเกิลของตัวเองอยู่แต่
ครับ
ใช่ครับ
ว่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีโปรเจกต์พิเศษพิเศษแบบให้แฟนๆได้หายคิดถึงเนี่ยมันก็คงจะดีเลยนะคะก็เลยได้ร้องเพลงคู่กันเลย
คู่กันเลย
แล้วอย่างพี่เต็งหนึ่งนี่ห่างหายจากวงการเพลงมานานไหมฮะ
จริงๆ
15 ปีได้อะค่ะ
อ๋ออันนั้นยังไม่ถึงนะ
ประมาณจะ
เนาะ
15 ปี
3 ปี3ปี
3 ปี
3 ปี
3 ปีเนี่ยแต่กลับมาร้องครั้งนี้เสียงนี่คือไม่ตกเลย
เหมือนเดิม
นี่ก็ร้องบ้างบางทีก็ร้องอยู่บ้าง
อ๋อ อ๋อร้อง
เออ คืออยู่บ้านก็ไม่ได้เงียบเฉยๆไง
อยู่บ้านก็วอร์มเสียงนะ
เห็นแบบรับงานละครโอ้ยออกในหน้าทีวีอย่างนี้บ่อย
อ๋อ ครับผมก็ยังร้องเพลงอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสร้องเพลงใหม่เท่านั้นเองนะ
ครับผมพูดถึงเพลงนี้กันบ้างดีกว่าครับเพลงแปลคำว่ารักเป็นคำว่าเราเนี่ยเพลงนี้พูดถึงอะไรครับพี่
ครับ ก็พูดถึงบางทีเนี่ยบางทีเพลงรักเนี่ยบางทีมันจะพูดถึงไม่อกหักไปเลยหรือไม่ก็แบบ แอบรักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นเพลงต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงเริ่มรักครับผม
เริ่มรัก
เริ่มรัก
เพลงจีบเพลงจีบกัน
เพลงจีบกันอะไรเงี้ยบางทีแบบ
จีบกันอยู่ครับ
เราอาจจะไม่มั่นใจว่าเราชอบเขาจริงหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเพลงนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
คือเหมือนแบบบางทีถ้าในมุมผู้หญิงนะมันก็เหมือนกับแบบว่าบางทีก็ปากไม่ตรงกับใจปาก
อ่ะ
เออ
แข็ง
อืม
ฟอร์มเยอะ
ยืนดิเนี่ยทุกคนเขา
ไม่เห็นจะหล่อเลยแต่จริงๆน่ารักอะอย่างเงี้ย
พี่กิ่งยืนอยู่นะ
แล้วฝั่งทางผู้ชายนี่เราจีบเขายังไงครับพี่เพลงนี้
จริงๆก็คืออย่างในเพลงจริงๆเนี่ยก็ เราก็แบบเอ๊ะชอบเขาหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วก็คือชอบกันนะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้บอกกันตรงๆ
ใช่ค่ะสุดท้ายแล้วพอในท่อนฮุกมันก็เหมือนแบบเรามาร้องด้วยกันแล้วมันก็แปลคำว่ารักเป็นคำว่าเราไปซะเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ในเมื่อเรารักกันแล้วก็เป็นแฟนกันดีกว่า
ประมาณนั้น
เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ตอนนี้คุณการฟังต้องอินแน่ๆ
ใช่เพราะคุณกันตอนนี้กำลังมีความรักครับ
โอ้ยอะไรก็โยงมาเรื่องเราหมด
กำลังเริ่มด้วยครับผมบอกไว้ก่อนเลย
แต่ผมมีคำถามส่วนตัวฮะคือผมเห็นละศิลปินมาหลายคนเมื่อนานแล้วไม่ได้ถามใครเลยคือปกติร้องเดี่ยวใช่ไหมมันก็จะแบบโอเคก็ไม่ต้องกังวลอะไรว่าจะต้องแบบลายประสานหรืออะไรไงแต่พอมาร้องคู่จริงอะอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันร้องเดี่ยวยากกว่าหรืออะไรกว่ายังไงอะ
เฮ้ย
แล้วห่างหายจากการร้องเพลงแบบจริงๆจังๆมานานด้วยอย่างเงี้ยมันยากมากไหมครับตอนกลับมาร้องอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ สำหรับผมผมก็ว่ายากนะเพราะเมื่อก่อนยืนกัน4คนนะมี
ยากยาก
อ่า
เป็นบอยแบนด์อย่างนี้ใช่ไหมครับ เต้นเต้นกันไป แต่ว่าก็มันก็ไม่ได้มีประสานเสียงเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการแบบร้องคู่กันจริง
ครับ
ๆ จังๆแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
อืม
คราวนี้ก็ต้องแบบปรึกษากับกิ่งเยอะเหมือนกันครับ
อ๋อเพราะเห็นประสานกันเยอะเลยนะเมื่อกี้
คือกิ่งว่าเหมือนอย่างตัวกิ่งเองเนี่ยก็ไม่เคยร้องคู่กับใคร เคยแต่ไปเป็นคอรัสให้เขา
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นแบบเส้นบางๆ
อืม
เป็นลายบางๆ ไปเสริมให้เพลงเขามันดูมีอะไรมากขึ้น แต่ทีนี้เนี่ยเราสองคนคือ leader ของเพลงเนี้ย
ใช่เชียร์ลีดเดอร์
เราจะต้องแบบเท่าใช่3 4
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
leader ประกาศกันเลยทีเดียว
คือมันต้องแบบไปพร้อม
ไม่ใช่แล้ว
อ่
กันน่ะ ไม่มี
ครับ
า
ใครที่แบบเด่นไปกว่าใครเนี่ยค่ะเราก็
ผม
ครับ
ใช่
ต้องคุยกันเยอะเหมือนกันว่า ถ้าเกิดตรงท่อนฮุกแรกตรงเนี้ยเต็งหนึ่งประสานฮุกต่อไปผัดเป็นกิ่งประสานหรือว่าจะมีท่อนที่
ใช่ครับ เราเป็นเมโลดี้เป็นอะไรไปอะไรเงี้ยครับ
หรือว่าท่อนที่แบบว่า improvise ตอนโซโล่อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือให้มันมีกลิ่นของความเป็นตัวเองมากๆเข้าไป
ใช่
อ๋อแปลว่า
ต้องมีกลิ่นตัวแหละง่าย
คือ ไม่ใช่
ใช่ไม่ค่อยอาบน้ำหรอก
กลิ่นของการร้องเพลงไม่แปลว่าเพลงนี้ก็คือดีไซน์การร้องกันหลายท่อนอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ๆครับผม ใช่ครับจริงๆก็เป็นสไตล์ของกิ่งและสไตล์ของพี่แล้วก็เอามารวมกันให้มันอยู่ใน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม
กรอบของแบบโปรดิวเซอร์อยู่อะไรเงี้ยครับ
ใช่ ซึ่งใช่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เราสองคนคือโปรดิวเซอร์เขาก็จะคอยคุมเราอีกทีหนึ่ง
คอยคุมเราอีกรอบหนึ่ง
อ๋อดูว่ามันออกนอกลู่นอกทางหรือเปล่า
ใช่ มันใช้ได้จริงหรือเปล่า
แล้วอย่าง MV เพลงนี้นะครับออกมาแล้วเป็น Lyric Cut Down
ใช่ครับ
ใช่
แล้วเราเมื่อไหร่จะได้ดูแบบ MV เต็มๆสักทีล่ะครับ
วันที่10ตุลานะครับ
10 ตุลาถ่ายทำกันไปแล้ว
ตุลา
เรียบร้อยแล้ว
ใช่
เนื้อ
ครับผม
แล้ว
เรื่องนี้พอจะบอกได้ไหมฮะว่าเกี่ยวกับอะไรบ้างอย่างนี้
อ่า
สักนิดนึง
คือจะบอก
นิดนึงก็
จะอ่ะพอแล้ว
จบแล้ว
งั้นเยอะๆเลยฮะเยอะ
เอายาวๆหน่อยก็ได้เอายาวๆ
จบแล้วอ่ะ
ๆเยอะๆเลย
หน่อยก็ได้
คือมันไม่เชิงเป็นเนื้อเรื่องนะ
ครับผม
อ่า
ครับ
คือด้วยเพลงนี้เนี่ยทุกคำที่พูดออกมาเนี่ยทุกคนสามารถจินตนาการเป็นเรื่องราวได้
มันคือเรื่องราวอยู่แล้วล่ะเหมือนเราอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่แต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าเกิดแบบเราจะถ่ายทอดความเป็นตัวของเราด้วย
อืม
ที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นทั้งแบบเห็นหน้าให้หายคิดถึงได้ยินเสียงให้หายคิดถึงเลยค่ะ
เราก็เลยให้ดูแต่หน้าครับ
อ๋อเพราะฉะนั้น MV นี้จะมีแค่
<laughs> ไม่ใช่
ลายซิงค์อย่าง
หน้าเลย
กิ่งกับพี่เต็งหนึ่ง
เดียว
แต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่าพ่อแง่แม่งอนกัน
อ่
อ๋
มีแบบ
า ครับผม
อ
ยียวนกันกวนประสาทแล้วสุดท้ายเราจะจบลงเอยยังไงต้องรอดู
อ่ารักกันหรือเปล่า
นี โอเค
นะฮะตอนนี้เราก็คุยกันพอหอมปากหอมคอนะครับผม
ครับ
ฮะ
มากันทั้งทีศิลปินดูโอแบบโอ้ยร้องเพลงเพราะร้องเพลงหวานเชียวนะฮะ
1, 2, 3, 4, what? La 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 five live.